สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พ่อครัวแม่ครัวคู่ผู้คู่คนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ผ้าจีนหมูนะครับ ผ้าจีนหมูนะครับ หมูนี่ก็ อบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านการอบเรียบร้อยปวดท้อ ดูเห็บน่ากินกว่าครับ ฮะอันนี้หมูอบนะครับอบเรียบร้อยแล้วอันนี้ เหลือก็ซอยซอยหั่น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 นะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ เอาไปพล่ากับแตงกวานะครับหรือว่าบะแตงบะแตงบะแตงบ้านเราเนี่ย มีนะครับ มีจะไคร้นะครับ มีหอมดวนนะครับ หอมดวนหรือสะระแหน่นะครับ แล้วก็ มีพริก พริกสดแดง มะนาวนะครับหรือว่าหอมแดงนะครับ หอมแดงแล้วก็ บะแตงครับแตงกวานะครับ ขอโอ้เป็นกำเมืองนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นกับข้าวเมืองเมืองเรานะครับ ก็รอติดตามนะครับรับชมนะครับนะครับว่า สูตรเนี่ยมันจะลำกว่าครับ คือเมนู พล่าจิ้นหมูนะครับ ใส่บะแตงนะครับผม ประเดี๋ยวมันทันสมัยครับใช้เครื่องอบนะครับอ่า หม้อทอดไร้น้ำมันอบเอานะครับ ครับเราบ่ต้องย่างละ อันนี้ก็ย่าง ย่างผ่านตู้อบอ่ะหม้ออบอีกแล้วครับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ลองลองลองพอลองกอยนะครับว่ามันจะลำกว่ามันน่ากินกว่านะครับผม คลิปนี้นะครับขอขอ ไปลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดติดตามเพื่อ ผมนะครับช่อง กิตติศักดิ์ Chanel ตัวนะครับผม รอรับชมนะครับ ครับผมมาเดี๋ยวนี้ก็ซอยเซ็ตซับเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับนะครับ หอมด้วน สะระแหน่ แตงกวา แล้วก็พริกนะครับหอมนะครับโอ้จะไคร้ซอยงามแต่ อันนี้จีนอาจีนนี่ก็จะซอยมาลุ้นอ่ะ มาลุยกัน ครับ เคาน์เตอร์ยังดีนะครับ ซอยบางๆนะครับ หั่นพอคำนะครับ โอเค กินกับข้าวก็ล้ำนะครับเป็นกับแก้มก็ดีนะครับผมพี่น้องเฮ้ย ลองทำกินกันเด้อ ลองทำกินกันนะครับ
เดี๋ยวเนาะ
เป็นเงาทั้งเนาะ
คืออะไร
หมูสิจ้ะ
โอ้อันนี้อันนี้เหมาะนะครับจิ้นติดมันครับผมโอ้ยดู ตอนนี้ ดู เนี่ย จิ้นติดมัน ครับผมต่อไปนี้เขาก็เอาไม้ คลุกเคล้านะครับ รวมกัน พูดง่ายๆก็คือยำนั่นแหละครับ นี่ซอยมะนาวนะครับบีบมะนาวใส่ หนืดก่อนคือน้ำมันหนัก โอ้น้ำลายโป๊ะพี่น้องเหย อืม น้ำปลานะครับใส่น้ำปลานะครับผม เนี่ยครับมันลำอยู่ตรงเนี้ย ผงนัวเนี่ย ใส่น้ำต้มสุกน้อยเน้อนะครับผมคือมัน คือมันมีน้ำมีนวลสักน้อยเนาะ มันแห้งลงไปก็ มันบอกให้ล้ำ คือมันจุ่มเห็นน้อยหนึ่ง นี่ครับลองทำกินกันด้วยดูนะครับผม ถ้าชอบก็ไปลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับกดติดตามคือกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดบ่พลาดคลิปนะครับต่อต่อไปนะครับแล้วแต่ชอบนะครับชอบคลิปอย่างก็ดูคลิปนั้นนะครับเนาะ ฝากช่องกิตติศักดิ์ Chanel ด้วยนะครับผม เปลี่ยนชื่อมันครับชื่อช่อง อืม น้ำลายปุ๊ จิ้มเหรอ ไม่ครัวจิ้มเหรอ อื้อหือลำแตนครับ ไม่คอยยกนิ้วโป้งละลำเป็นว่า โอเคนะครับผมคลิปนี้ อร่อยอร่อยมากๆเลย ผ้าอย่างเหรอ ผ้าจีนใส่ปลาแตงเนาะผ้าจีนหมูใส่ปลาแตงนะครับ